ขออาราธนากำลังบารมีหลวงปู่ดู ผ่านรูปนามข้าพเจ้า แผ่ไป ตามคำอธิษฐานนี้ โดยไม่มีประมาณ และแผ่บุญนี้ ให้กับผู้ที่เกี่ยวข้องเกี่ยวพันในการจุดเทียนสัปดาห์นี้ วันที่ 14 กันยา 2568 นี้ ขอให้เขาทั้งหลายมีโชคมีลาภแคล้วคลาดปลอดภัย มีความสว่างทั้งทางโลกทางธรรมแบบรวดเร็วทันใจด้วยเทอญ หลวงปู่ ครอบวิมานแก้วให้หน่อย พุทธังมีโชค
พุทธังมีโชค
ธัมมังมีโชค
ธัมมังมีโชค
สังฆังมีโชค
สังฆังมีโชค
พุทธังแคล้วคลาด
พุทธังแคล้วคลาด
ธัมมังแคล้วคลาด
ธัมมังแคล้วคลาด
สังฆังแคล้วคลาด
สังฆังแคล้วคลาด
ข้าพเจ้าขออาราธนากำลังบารมีหลวงปู่ดู ต่ออายุให้กับผู้ที่จุดเทียนสัปดาห์นี้ หลวงปู่ ต่ออายุให้กับผู้ที่จุดเทียนสัปดาห์นี้หน่อย สาธุ สาธุ สาธุ